ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทั้งหลายเสน่ห์มาแล้ว พาพี่พาน้องเข้าป่า มาเจอสมุนไพรหายากอีกตัวหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าสมุนไพรตัวนี้มันแม่นอย่างคือสิหายากแท้ตาเสน่ห์ สำหาสมุนไพรซื่อๆบ่แม่นจังสั้นพี่น้อง มันบ่อยากมีพี่น้องเอ้ยก็สิว่าหายากหั่น ไปสี่ป้าห้าป้าบ่เห็นจักต้นก็มีพี่น้อง มาเจอพอดีพี่น้อง เจออยู่ต้นนึงแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ว่ามันแม่นหยัง ผมนี่คือโสมสบาพี่น้อง มาเจอแล้วพี่น้องนี่กำลังออกดอกตูมพี่น้อง เห็นต้นนึงพี่น้องเอ้ย เอาไปไว้เฮ็ดหยังตาเสน่ห์ เอาไว้ไปบำรุงร่างกายท่านชายเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าบำรุงแบบใด เอาไปดองเหล้าก็ได้พี่น้องถึงท่านสิกินหัวสดๆเลยก็ได้ บำรุงร่างกายเพศชายได้อย่างดีพี่น้อง ไปเพิ่มฮอร์โมนเพศชายท่านเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งว่าผมสิขุดให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าหัวมันเป็นจังไดพี่น้อง ว่าแล้วก็ จัดการเลยพี่น้อง <laughs> ข้าหักไหมพี่น้อง อืมพี่น้องเจอแล้ว นี่พี่น้องนี่หัวมันบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง นี่ครับผม หัวบ่ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่าหัวมันเป็นจังไดแมงไม้พี่น้อง นี่แหละครับผมหัวเพิ่น เป็นป้องเลยแหละพี่น้องคล้ายๆได้กับหัวไก่อก แต่มันหักหายากพี่น้องฮันอันนี้หักแล้วดอกเพิ่นพี่น้อง <laughs> ดอกหัก พี่น้องผมจะเอาเมื่อปลูกไว้พี่น้อง เพราะยังมันเป็นโสมหายากพี่น้องไอ้เทียบเท่ากับโสมเลยพี่น้องเอาไว้บำรุงร่างกาย พี่น้องเอ้ย ของหายากเด้อพี่น้องเด้อ ใครเห็นกลางโคกกลางปากก็ให้สังเกตเบางดอกมันเดี๋ยวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ขุดออกมาหัวมันก็สิเป็นอันนี้แหละเป็นโป้งอันนี้แหละ เอาไว้ไปบำรุงร่างกายท่านชาย เพิ่มเพิ่มน้ำเพิ่มฮอร์โมนเพศชายได้อย่างดีพี่น้องเอ้ย คือดองเหล้าก็ได้ ตากแห้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อท่านยังดองเด้อเจออีกแล้วพี่น้อง สมุนไพร โสม สบาพี่น้องโสมที่หายากมามาขุดอีกพี่น้อง ว่าแล้วก็ จัดการเลยพี่น้อง โสมหายากพี่น้องเลยนี่นี่ได้แล้วพี่น้อง หนึ่ง ตัวนี้อีกต้นหนึ่ง โอ้ใหญ่ตัวนี้พี่น้อง โสมที่หายาก โอ้เจออีกแล้วพี่น้อง นี่ นี่พี่น้องหลุมเดียวบ้องเดียวเจอสาม เจอสามพี่น้องเลย สรุปแล้วได้สี่ต้นพี่น้องมานี่ โสมที่หายากในโสมสบา เอาไว้ไปตากแห้งเลยพี่น้องเด้อ ดองเหล้าบำรุงร่างกายบำรุงน้ำบำรุงฮอร์โมนเพศชายได้ดีพี่น้องเลย โสมตัวนี้ ย่างสี่ป้าห้าป้าบ่เห็นก็มีพี่น้อง นี่เพิ่งเห็นสี่ต้นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ใครเห็นก็สังเกตเบิ่งคือจังผมบอกหั่นล่ะใบมันก็ได้ ดอกมันก็ได้ คือท่านสิกินสดเลยก็ได้พี่น้อง คือท่านบ่อยากกินสดก็เอาเมื่อตากแห้งดองเหล้าต้มกิน เสริมสร้างพละ พละกำลังท่านหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเด้อครับเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม ได้สี่หัวพี่น้องโสมที่หายากโสมสบา ครับผมหลังจากมาตะป่าเลยพี่น้อง โสมหัวไก่อก โสมที่หายากได้ นี่แหละพี่น้องนี่ จะเอาไว้ปลูกพี่น้อง ไว้ขยายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ได้มาสำนี้แหละพี่น้องหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้เก้าหัวพี่น้อง โสมหัวไก่อกเฮ้ยโสมสบาว่าพิษขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องโสมสบา โสมที่หายาก เอาไว้บำรุงร่างกายท่านชายด้วยพี่น้องเด้อ บำรุงร่างกายท่านชายได้อย่างดี เอาไปตากแห้ง ดองเหล้าก็ได้พี่น้อง ดองประมาณเจ็ดมื้อถึงสิบมื้อกินได้พี่น้องบำรุงร่างกายท่านชาย ให้กินมื้อละแก้วเด้อพี่น้องเด้อร่างกายท่านสิค่อยฟื้นฟูคืนมาพี่น้องเลย โสมนี่มันหายากยากพี่น้องเลยเอามาเพาะพันธุ์ไว้เผื่อมีพี่มีน้องในวันข้างหน้าอยากได้ก็จะได้เพาะพันธุ์ขยายต่อไปพี่น้อง เพื่อจะได้เอามา เฮ็ดยาบำรุงร่างกายของท่านชายเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผม โสมที่หายากให้เบิ่งหน้าหน้าตาของเพิ่นเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเลย ว่ามันเป็นไดหายากยากอีหลีพี่น้องเลย ผมเมื่อนี้ผมไปซองป้าเจอป้าเดียวได้ได้แค่เก้าหัว จนเหย้าพี่น้องเมื่อยเมื่อยย่าง ย่างไปหาโสมนี่ มันหายากอีหลีพี่น้องเลย เอาคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม